เส้นน้ำตกนะครับ จะปรากฏเป็น3เส้นเลยนะครับ เพื่อนๆค่อยๆพิจารณาอันนี้เป็นเส้น ที่ต้องปรากฏอยู่ใน พิมพ์ใหญ่ เป็น จุดตำหนิ ที่พิจารณาหลักๆเลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านอย่าลืมกดติดตาม ช่องเพ็งสยามของเรานะครับ เรายังมีคลิปพระแท้พระยอดนิยมนะครับ ให้เพื่อนๆทุกๆท่าน ได้ศึกษากันอีกหลายๆคลิปนะครับอย่าลืมนะครับหลังจากจบคลิปนี้แล้วเพื่อนๆคลิกไปดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับสวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่าน คลิปนี้ มาชมพระรอดพิมพ์ใหญ่กุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะครับ ครับ พระรอดที่แตกออกจากกูวัดมหาวันนะครับ เป็นพระ เนื้อดินนะครับ ที่สร้างขึ้นในสมัย พระแม่นางจามเทวีนะครับ ซึ่งเป็น ธิดาของกษัตริย์ละโวนะครับ ที่ได้มาครองหริภุญชัยนะครับ พระแม่นางจามเทวีนะครับ ท่านได้สร้างนะครับพระรอด และก็ยังมีพระพิมพ์ต่างๆอีกนะครับอย่างเช่นพระคง พระบางพระเลี่ยง พระลือเป็นต้นนะครับ พระตระกูลของจังหวัดลำพูนนะครับ ดินที่นำมาสร้างพระนะครับ เป็นดินที่แตกต่างจากดินที่ทำพระ ทั่วๆไปเลยนะครับเนื่องจากการสร้างพระรอดนะครับได้มีบันทึกนะครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าได้นำว่าน เกสร วิเศษ ว่านวิเศษทั้งหลายนะครับจำนวน 1,000 ชนิดเลยนะครับตามประวัตินะครับก่อนที่ท่านจะนำมาสร้างพระท่านก็นำพวกว่านเนื้อว่านเนื้อเกสรต่างๆนี้นะครับไปตากแห้งแล้วนะครับไปตากจนแห้งสนิทแล้วนะครับค่อยนำมาผสมนะครับผสมประสานกันนำมากดพระนะครับ ซึ่งเราจะเห็นนะครับ มวลสารนะครับในลักษณะที่เป็นอนูเล็กๆเลยนะครับ เล็กมากนะครับชิ้นว่าน ชิ้นเกสร นะครับ ที่นำมาผสมผสานกันอยู่ในเนื้อองค์พระนะครับเห็นทั้งแร่มะขามนะครับ แล้วก็เกสร ว่านต่างๆนะครับ จากพิมพ์ทรงนะครับ พระรอดองค์นี้เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับ เรามาชมกันใกล้ๆนะครับ มาชมตำหนิพิมพ์ทรงนะครับ กันอย่างใกล้ๆนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆจดจำนะครับ พิมพ์ทรงแล้วก็จุดตำหนิที่สำคัญเลยนะครับ ครับ พุทธลักษณ์นะครับ เป็นพระพุทธ เป็นพุทธศิลป์นะครับ เป็นพระพุทธนั่งนะครับ ในปาง มารวิชัยนะครับ นั่งนะครับ ขัดสมาธิเพชรนะครับ ครับ เพื่อนๆค่อยๆสังเกตนะครับ พบ คราบลานะครับ ลาดำนะครับ เห็นไหมครับที่เกิดขึ้นอยู่บนผิวพระนะครับ เพื่อนๆต้องพิจารณานะครับ ลาดำนี้ต้องเกิดกับเนื้อพระเนื้อดินนะครับ ครับ องค์นี้ มีคราบลาดำนะครับ อยู่บนผิว นะครับ ผสมผสานกับคราบกุนะครับ คราบดินนะครับ ที่อยู่บนผิวพระเป็นเวลาหลายร้อยปีผ่านมาแล้วนะครับ พระรอดนี้นะครับสันนิษฐานกันนะครับ สร้างกันประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 นะครับ ก็เป็นเวลาหลักหลายร้อยปี พูดง่ายๆว่ามันเป็นหลักพันปีแล้วนะครับ หลายร้อยจนถึงหลักพันปีแล้วนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ จะมีเส้นน้ำตกนะครับ เพื่อนๆค่อยๆพิจารณาครับ เส้นน้ำตกจะเริ่มจากช่วง ระหว่างกึ่งกลางข้อมือกับแขนนะครับ เห็นไหมครับ จะเริ่ม ปรากฏเส้นนะครับ วิ่งลงมาจนถึง ฐานล่างขององค์พระเลยนะครับ เส้นน้ำตกนะครับ จะเห็นนะครับ ช่วงบนนะครับ ช่วงแรกเราจะเห็นเป็นเส้นเดียวก่อนนะครับ ลายๆเล็กๆ แล้วก็จะมีเส้นประกบคู่ขนานมานะครับ จนมาถึงชั้นล่างเลยนะครับ จะปรากฏเป็น3เส้นเลยนะครับ ค่อยๆนะครับ เพื่อนๆค่อยๆพิจารณานะครับ อันนี้เป็นเส้น ที่ ต้องปรากฏอยู่ใน พิมพ์ใหญ่ เป็น จุดตำหนิ ที่พิจารณาหลักๆเลยนะครับ ของพิมพ์ทรงองค์พระนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เส้นใต้ฐานนะฮะ เส้นใต้ฐานขององค์พระเห็นไหมครับ เส้นใต้ ฐาน พระ ชั้นแรกเลยนะครับ ปรากฏเส้นเห็นไหมครับ ในแม่พิมพ์นะครับ เส้น ใต้แม่พิมพ์เส้นแรกเลยนะครับ จะเป็นเส้นที่คมนะครับ ต้องคมเล็ก นะครับ เล็กเท่ากับเส้นผมเลยนะครับ เล็กมากๆเลยนะครับ เส้นนี้สำคัญนะครับ พระรอด กุวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับต้องปรากฏเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นที่ใช้พิจารณาได้เลยนะครับพระ แท้ ไม่แท้ตัดสินกันได้ตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับพยายามนะครับจำพิมพ์ทรงนะครับพยายามจำลวดลายเส้นน้ำตกให้แม่นนะครับ ว่าเกิดเริ่มจากช่วง เห็นไหมครับช่วง ใต้แขนนะครับ ไล่ลงมานะครับจะวิ่งลงมาเลยนะครับ ปรากฏให้เห็นถึงฐานเลยนะครับส่วน ช่วงฐานนี้เราจะเห็นนะครับเห็นปรากฏเป็น3เส้นเลยนะครับ ส่วนช่วงที่ผ่าน หน้าตักผ่านพระบาทผ่านหน้าแข้งนะครับจะปรากฏเป็น เส้น เล็กๆวิ่งลงมานะครับ ลายๆนะครับเพียงเส้นเดียวนะครับ ครับพระรอดนะครับมีสะดือด้วยนะครับสะดือนะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่นี้สะดือส่วนใหญ่นะครับจะเป็นสะดือ2วงนะครับจะมี สันฐานเป็นขอบนอกกับขอบในนะครับสะดือนะครับ ครับส่วนด้านหลังองค์พระนะครับ ก็เป็น หลังเรียบนะครับจะปรากฏนะครับลายมือนะครับ ของ ประธานสงฆ์นะครับ ซึ่งมีนามว่าพระปิยทัสสะเถระนะครับท่านเป็นประธานสงฆ์นะครับในยุคนั้นเลยนะครับ ก็เปรียบเสมือนพระสังฆราช ในยุคนั้นนะครับท่านเป็นประธานนั่นคือ จะปรากฏนะครับรอยนิ้วมือของท่านนะครับกด หลังองค์พระทุกองค์นะครับจะปรากฏ รอยนิ้วมือทุกองค์เลยนะครับ พระรอดเป็นหนึ่งในชุดพระเบญจภาคีนะครับเพราะฉะนั้นค่านิยม สูงมากเลยนะครับพระรอดนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับศึกษากันให้ดีนะครับ ผิว ของพระนะครับที่ปรากฏรอยนิ้วมือนะครับจะต้องมีความเก่านะครับตามร่องนะครับร่องในลายนิ้วมือ นะครับก็จะปรากฏคราบลาขึ้นนะครับคราบนวลดินคราบไข ขององค์พระนะครับ อันนี้เป็นส่วนประกอบที่เราต้องพิจารณาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะเนื้อของพระ ตระกูลนะครับสกุลพระลำพูนนะครับเพื่อนๆต้องค่อยๆศึกษา ให้รู้จักเนื้อก่อนนะครับเพื่อนๆครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับเป็นข้อสำคัญเลย นะครับเพราะว่าพระ สกุลลำพูนนี้เนื้อของเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยครับ ถ้าเรารู้จักเนื้อของเขาแล้วมันก็คงจะขั้นตอนต่อไปก็คงจะ ไม่ใช่ขั้นตอนที่ยากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆค่อยๆนะครับค่อยๆ สังเกตพิจารณาแล้วก็จดจำกันไปนะครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ซึ่งมีความเห็นหรืออยากเสนอความคิดเห็นหรือว่าอยากจะคุยกันนะครับ คอมเมนต์เลยนะครับ คอมเมนต์เพื่อนๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับ ผมก็จะพยายาม ทำคลิปดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ ครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับที่ติดตามชมกันมาตลอดนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ